CR-V เข้าใหม่ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะฮะ ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น คันนี้สวยมากๆ เพิ่งลงเทรลเลอร์มาสดๆร้อนๆนะฮะ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าจุดหัวห้องเครื่องนะฮะ หัวน็อตต่างๆ ว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหม รวมถึงภายในร่องรอยต่างๆนะพี่นะ ในคลิปนี้ผมจะพาพี่เล่นรายละเอียดแบบจุๆไปเลยนะครับ เห็นไหมพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ที่สำคัญได้เป็นรถเจ็ดที่นั่ง เบาะหนังทุกจุดนะครับ ใครมองหาอยู่นะฮะในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สนใจคันนี้นะ ผมบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะในราคานี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน ใครสนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUV มือสองเกรด A by ปานเพชรยนต์ฮะ วันนี้นะครับนำตัวรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งคัน เป็นตัว Honda CR-V สองจุดสี่ อี เจ็ด ที่นั่งนะครับ ได้ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลขไมล์นะฮะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น โล ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะ ใครที่กำลังมองหารถ เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ ได้สีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายคันนี้ แนะนำเลยครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ใครสนใจราคาสด หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมปานเพชรยนต์นะฮะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโม โอโมเตนาชิทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมนำตัว Honda CR-V ปี สองพันสิบแปด มานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เอง เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันที่สองนะลงจากเทรลเลอร์มานะครับสำหรับคันนี้ได้ปี สิบแปด เลขไมล์แสนสี่ราคาไม่แรงนะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียง หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ใครมองหารีบจัดเลยนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะพาดูทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะครับว่ามีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมรวมถึงพาเล่นเทคโนโลยีต่างๆนะฮะภายในภายนอกนะครับแต่คันนี้เข้ามาสภาพใหม่พอสมควรสภาพดีพอพอสมควร มีรอยบุบมีรอยลักยิ้มนิดนึง มีตรงไหนเดี๋ยวผมชี้บอก นะฮะแล้วก็ในคลิปนี้นะครับจะพาดูในเรื่องของหัวน็อตด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจนะฮะเข้ามาดูตัวรถได้นะครับอยู่ที่ มีนบุรีนะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งติดกับแยกมีนบุรีอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นั่นเองนะครับผมรถสวยมากนะสำหรับคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ อ่า หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับแล้วก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วยเห็นไหมมีบุบลักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวตรงนี้เก็บงานให้นี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สปาใดๆนะครับใครสนใจถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะฮะสามารถโอนจองได้เลยผมรับจองออนไลน์ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดโอนจองมาเพื่อขอดูรถมาถึงตอนเช้าจัดไฟแนนซ์เช้ารับรถกลับเย็นมีเยอะแยะเลยนะครับนะมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกัน เหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าฮะชัดเจนเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมีฝุ่นหน่อยๆนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะแล้วก็รูรังผึ้งใหญ่ๆนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้มีมาให้แล้วทะเบียนสองเจ็ดหนึ่งนะฮะทะเบียนสามหลักสวยด้วยนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้นะฮะไม่มีอ้าออกเลยนะครับผมอ่าแล้วก็เหลี่ยมสันคมตัวรถโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้นะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมีกันรอยด้านล่างมาให้ด้วยนะครับบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูภายในนิดนึงครับพี่ นี่เห็นไหมพวงมาลัยนะฮะหุ้มหนังปุ่ม multifunction cruise control นะฮะมีมาให้แบบครบเซตแล้วแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเล่นระบบนะครับหน้าจอมีมาให้นะครับแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้แบบครบเบาะหนังนะฮะนี่คือรอสปานะเบาะหนังเนี่ยไม่ได้ขายตามสภาพนี้นะพี่นะเดี๋ยวรอสปานะครับ ด้านหลัง กว้างๆฮะ สามารถนั่งได้ถึงเจ็ดคนเลยนะครับแล้วก็มีรอยลักยิ้มตรงนี้นิดหน่อยฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะฮะล้อแม็กนะครับสวยๆ two-tone ปัดเงาร่องลึกเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดกับตัวรถแบบนี้นะครับด้านบนมาข้างหลังด้านบนนะครีบฉลาม shark fin แล้วก็อ่าสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ไฟท้าย Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสองจุดเลย มาดูภายในนิดนึงนะฮะ ก็เป็นเปิดไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้เปิดง่ายๆนะครับโดยปลายนิ้วสัมผัสเบาะสามพับอยู่แบบนี้สามารถเก็บของได้สามารถขนของได้อีกนะครับภายในสวยๆฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะฮะช่องแอร์หลังมีมาให้นะครับในคลิปนี้ก็จะพาดูทุกอย่างเลยนะครับพร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับรวมถึงเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะไม่มีอ้าออกแบบนี้นะฮะรถไม่มีชนหนักมานะครับโป่งซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถฝั่งนี้ชัดเจนนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มจะมีนิดหน่อยก็แค่ด้านหน้านะพี่ตรงนี้นะฮะ นี่โดนมาน่าจะเป็นโดนเสาอะไรมาสักอย่าง อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้อีกทีนึงนะครับ กระจังหน้าฝั่งนี้นะฮะที่มันไม่แนบชิดกับตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเราไม่ได้ขายตามสภาพ นี่คือรถสภาพแรกเข้านะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม วันเก็บงานให้ ถ้าเกิดพี่สนใจคันนี้นะฮะเป็นตัว Honda CR-V นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัว E เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะฮะในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะเข้ามาดูตัวรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์ มาดูภายในนิดนึงนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู อ่ะ นะครับ นี่เห็นไหมสตาร์ทเครื่องยนต์หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่นะครับก็มีในเรื่องของตัวขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ เลขไมล์นะฮะเลขไมล์มันจะบอกตรง trip A trip B ตรงนี้เดี๋ยวผมจัดการให้ นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับเลขไมล์แสนสี่นะฮะคันนี้ นะถือว่าใช้งานน้อยอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ขนาดใหญ่นะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบนุ่มๆนะเป็นแบบนุ่มๆหุ้มหนังมานิดนึงนะครับแบบ soft touch นะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction cruise control push start มีมาให้นะครับหน้าจอนะฮะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยแอร์ดิจิตอล auto นะครับนี่สามารถกด auto ได้เลยนะมีโหมดต่างๆให้ปรับใช้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับแล้วก็คอนโซลตรงกลางที่ช่องเก็บของเยอะเลยนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยที่วางแก้วก็มีให้ถึงสองจุดในตรงกลางนะฮะแล้วก็ข้างประตูก็มีมาให้ กระจกมองหลังนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะนะครับม่านบังแดดมีมาให้มาพร้อมกับกระจกนะฮะทั้งสองฝั่งเลย นี่แบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะครับช่องเก็บแว่นตา คันนี้ก็มีมาให้แล้วนะฮะใครมองหาอยู่นะครับคลิปนี้พามาดูแล้วนานๆจะเข้ามาทีนะฮะสีบรอนซ์เนี่ยเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วเข้ามาสามคันสามคันติดจองแป๊บเดียวปล่อยรถไปหมดแล้วนะฮะสำหรับตัว CR-V นะฮะใครมองหาอยู่นะได้รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้ด้านหลังกว้างๆมีแอร์ตอนหลังมาให้แบบนี้นะฮะ อืม ขออนุญาตนั่งนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะนะฮะดูหัวเข่าก่อนเบาะกลางเนี่ยสามารถปรับได้หัวเข่าผมไม่ชนนะฮะสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดรวมรองเท้าแล้วก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบพอดีนะฮะ วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าค่อนข้างสวยชัดเจนนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยมากนะฮะ ใครมองหาอยู่นะครับติดต่อผมมาได้นี่สวยๆเลยฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆนะครับรวมถึงเสา A เป็นสีเบจแบบนี้มองแล้วสบายตามากยิ่งขึ้นพี่คนไหนสนใจติดต่อผมมาได้ผมปานเพชรยนต์ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี ของ Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นของ อีซูซุ ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้ไม่อยากให้พี่พลาดกัน ถ้าพลาดไปแล้วนะ กว่าจะมีราคาแบบนี้เข้ามานะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เนี่ย ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เนี่ย นานมากนะพี่กว่าจะเข้ามา และได้ปี สองพันสิบแปด ปี สองพันสิบแปด นี้ตอนนี้ยังได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะฮะสำหรับ เจ็ด ปีอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า เท่านั้นนะนะฮะตอนนี้ใครมองหาอยู่ดอกเบี้ยพิเศษของเรานะฮะฟรีดาวน์ได้นะครับ แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเครดิตดีเอาไปเลยครับ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สองจุดห้าเก้า ห้า ปี สามจุดห้าเก้า หก ปี สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีเท่านั้น ใครสนใจแวะเข้ามาตัวรถได้มาคุยรายละเอียดกันได้ฮะหรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล เดี๋ยวผมจะแอดไลน์ส่งรายละเอียดให้ดูนะครับมาดูเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์นะครับนี่คือเครื่องยนต์สภาพแรกเข้านะครับยังสะอาดสะอ้านนะฮะเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะดูแลดีไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลรอยซีลต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะแล้วก็หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับมาดูเบ้าโช้คกันบ้างนะฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆอยู่ในระดับปกติน้ำมันเครื่องซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่นะฮะถ้าลดน้อยลงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจัดการให้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้นะฮะคานบนอาจุดเชื่อมต่อระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับถ้ามีร่องรอยด้านบนสมมติว่าพี่ไปเจอตัวรถที่ถูกขันด้านบนมาไม่ต้องกังวลนะฮะบางทีแค่ถอดฝากระโปรงหน้าไปทำเท่านั้นแต่ถ้าพี่ไปเจอว่าด้านล่างโดนชนมานะฮะโดนขันมาเนี่ยอาจจะโดนถึงโครงสร้างนะครับไฟแท้ไฟเดิมนะสำหรับ Honda ใช้เป็นของ Stanley นะครับซึ่งแตกต่างจากตัวของ Toyota ที่เป็นของไทโคอิโตะนะอันนี้เป็นไฟแท้ไฟเดิมคานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะครับสวยๆเลยไฟแท้ไฟเดิมนะฮะโลโก้สแตนเล่เป็นซัพพลายเออร์ให้ Honda นะจริงๆของ Toyota ก็ใช้นะสแตนเล่แต่ว่าเขาจะใช้ในไฟท้ายนะครับหัวน็อตต่างๆนะสวยๆเลยเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะครับไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายความร้อนสักกลาดการความร้อนก็ยังมีอยู่นะฮะมองหาอยู่จัดได้จัดครับพี่คันนี้สวยจริงนะสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายคันนี้ฝุ่นเกิดนิดนึงนะพี่เพราะว่าพอลงจากเทรลเลอร์แล้วผมก็มาถ่ายพี่ด้วยดูเลยรอยสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คนะฮะเรียงกันเป็นตับรวมถึงประกบกันสามแผ่นแบบนี้นะครับแล้วก็หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะทุกคันนะฮะของเพชรยนต์ก่อนที่จะนำรถเข้ามานะครับเขาจะโอนเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนนะฮะถ้าเกิดว่ารถชนมากับกอไม้มาตัดต่อตัวถังมานะฮะไม่สามารถโอนได้นะการันตีได้แล้วก็ผมเขียนไว้ในสัญญาซื้อขายนะครับว่าถ้าเกิดพี่ไปตรวจพบเจอว่าชนหนักจมน้ำกับกอไม้ตัดต่อตัวถังมาเนี่ยเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเอารถมาจอดหน้าบริษัทแล้วก็เอาเงินกลับคืนไปนะฮะตรงนี้จะเป็นครีบ robot นะครับ จะมีทุกคันนะสำหรับตัว Honda นะครับ ยกเว้นตัว Mu X กับ Fortuner นะ เพราะว่ารถมันใหญ่ ปกติแล้วคีบ robot ครับ มีหน้าที่คือคีบไว้แล้วก็เอาตัวโครงรถไปชุบสี นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้หนักมาก ฝาท้ายสวยๆครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ โช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ นะครับ สวยเลยนะฮะ แล้วก็ปิดไฟฟ้าได้นะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ นิ้วสัมผัสดูได้ นี่ นี่สามารถกด stop ได้ด้วยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ นี่รอยคีบ robot นะฮะ จะเป็นรอยคีบ robot ตรงนี้นะครับ จะต้องมีทุกคัน ห้ามเป็นสีเดียวกันนะ ถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ยแสดงว่ารถทำมานะพี่นะ มันจะเป็นรอยคีบ robot มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็รอย spot เม็ดองเม็ดอาร์คฝั่งนี้ เรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นนะฮะ แผ่นเพจผมเช็คให้แล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับ แล้วก็หัวน็อตฝั่งนี้ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Honda CR-V สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แสนสี่ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น ถึง หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ใครสนใจเข้ามาดูตัวรถได้ แต่ถ้าใครชอบแล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์สอบถามข้อมูล เดี๋ยวผมส่งตัวรูปตัวรถไปให้ได้เลยนะครับ เผื่อชอบนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าผมต่างจังหวัดเนี่ยโอนจองมาไวมากนะฮะ แล้วก็มาดูรถพรุ่งนี้เซ็นไฟแนนซ์ตอนเช้า รับรถกลับเย็นก็มีนะครับ ใครสนใจติดต่อผมได้เลย ผมปานเพชรยนต์นะครับ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์ มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะครับ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ถ้าในคลิปนี้นะฮะ ถ้ามีคำพูดใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ